สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้าน สอนะคะ วันนี้นิดพามาชมการทำงานนะคะ ค่ะ วันนี้มาลงดินที่บ้านว่านหมู่สิบเอ็ดนะคะ หน้างานวันนี้นะคะพิกัดอยู่ที่บ้านว่านหมู่สิบเอ็ดนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ใช้บริการทีมงานนิดนะคะ รถดัมซิ่งดินด่วนนะคะค่ะ เฮ้ย ตรงนี้ห้ารถ ตรงนั้นสี่ ตรงนั้นหนึ่งก็เป็นสิบรถหก โอ้โห ค่ะนี่ก็พารถนะคะ มาลงงานที่บ้านๆนะคะ วันนี้ ช่วงเช้าลงที่สรศรีนะคะ นี่ก็อาจจะรีบนะคะ เมื่อเช้านี้แล้วก็ให้บอกบอกที่ลงของรถดำนะคะ รถดำไปลงให้เองกับคุณอานะคะ วันนี้ ช่วงเช้านี้ก็ติด เมื่อเช้านี้วันพระเนาะนี่ก็ไปวัดมาแล้วก็ติดประชุมประชาคมหมู่บ้านนะคะ ก็เลยให้อาไปลงให้ก่อนนะคะ ที่สรศรีประมาณสี่สิบ สี่สิบนะคะ ประมาณสี่สิบรถเนาะค่ะแล้วก็ ช่วงบ่ายก็มาลงตรงนี้นะคะค่ะบ้านๆนะคะ มารอติดตามชมนะคะ วันนี้เราจะเสร็จไหมนะคะ ก็จะเก็บงานว่าจะให้เสร็จวันนี้นะคะรถทั้งวิ่งทั้งหมดสามคันนะคะ ประมาณนี้นะคะค่ะ ค่ะบ้านว่านหมู่สิบเอ็ดเราเพิ่งได้ประมาณสองเที่ยวนะคะ มารอติดตามชมนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะรถที่สามคันนี้นะคะ มีน้องบิ๊กนะคะ น้องบิ๊กน้องต้าแล้วก็ลูกโคกนะคะค่ะเพราะว่าโคกนี้รุ่นลูกนี้เลยนะคะ ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยพอไหม เฮ้ย ยายเอาเรียงไหม เอาไหมคะหรือเรียงมา ข้างนี้บ่ ขยับไหมพอไหม ค่ะ ทั้งหมดรถก็จะมีสามคันนะคะ มีน้องบิ๊กนะคะ น้องบิ๊กน้องต้า น้องบิ๊กนะคะ น้องต้าแล้วก็ลูกโคกนะคะ ประมาณนี้
เจ้ามาเทนี่เทนี่ก็พอจ้ะ
จ้า
มันเป็นมันเป็นน้องอะนะตอนนี้นะ
ได้ค่ะได้
มันน่าจะยาวอีกที่ดอก
<laughs> ดินงามงามเลยบอกนี่
ถ้าไม่ถูกคอมันอ่ะ
อืม
มันน้ำหงอยู่ตอนนี้นะ
อ๋อค่ะ
ไอ้ประเทศบางนี่ประเทศกับมันนั่นนะ พอ สามรถแล้วนะ
ค่ะ ตรงนี้ห้ารถนะคะนี่จะลงเดี๋ยวยังไม่ครบนะคะรอน้องต้าก่อน ต้าน้องโคกก็จะพอดี รถที่สี่ พอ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  รับไปเลย รอ ยังนะคะยังไม่ครบอีกคันหนึ่ง โอ้แดดช่วงบ่ายนะคะสุดยอดจริงๆ รอ น้องโคก หืม นี่บ่ ตรงนี้ ฮะ นี่เลยใช่ไหม
เออ
น้ำเลยทุกคนน้ำเลย
เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบแล้วมัน เอาลงนี้แล้วก็ลงแจนี้
อืม
เออยางละรถ รุดบ่เนาะ
ดูแล้ว เดี๋ยวดูมุมนี้ก่อนนะคะ
ระวังแต่พ่ออันนั้นเพิ่นอะไรเจาะมาเจาะโอ้ย เจาะคับเจาะแคบก็เด้อ เบิ่งเด้อต้นมะเงาะเพิ่น เออเราโยกใหม่ได้อยู่ดอก
มองนี่เลยบ่
ลงมองเจ้ายืนเลย
ว้าว น้ำอะไรอ่ะ อีกห้าเที่ยว หนึ่งสองสามสี่ห้า ค่ะ จุดสุดท้ายนะคะ ของวันนี้ที่ ตรงนี้นะคะเนาะค่ะได้
ให้มันมาทั้งปีหลายๆเพราะว่าทั้งนั้นทางเขาเขาเขา
ค่ะ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บิ๊กมุมมันไหมมุมดังคุณไหม มุมคุณ เดินหน้าเดินหน้าซ้ายซ้าย นี่เอ้ยยืนอยู่ในแม่เห็นมั้เนี่ย เนี่ย เออมาเออนั่นแหละนี่แหละ มามามาเออ ย้ำเลยทีเดียวโอเค ค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ตามรับชมช่องนิตยา ชาแนลบ้านสอรถดั้มซิ่งดินด่วนขอบคุณค่ะ